มื้อนี้อากาศดีจ้ะมีแดดค่ะ ออกมาเดินเล่นกันแหน่จักหน่อย นั่นนั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นั่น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  อย่าเด้อลูกปีนา นั่นนะคะเขากำลังกินใบไม้อยู่นั่นกำลังกินหญ้านั่นนะ นั่นน่ะ ไปกระโดด <laughs> ปีนาเอ้ ปีนาเบิ่ง stop stop ให้แม่ถ่ายวิดีโอก่อนมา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  นั่นสิปัวนะปีน่ะนั่นสิปัวนะ นั่นหายไปแล้ว วิ ปีหน้านี่นะคะมึนมึนเด้ เว้ายากอีหลีนี่ นั่น บ่ได้ดอกลูก ผู้ป่านว่าสิไปจับเขาได้โอ้ยเนาะ <laughs> บรรยากาศชนบทจ้ะ บ่มีคนเลย ออกมากันสองแม่ลูก รถก็บ่มีแล่นผ่านค่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะเด้อชนบทค่ะ นี่เขาเจ้าเก็บเกี่ยวข้าวโพดไปเมิดแล้ว ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องนูเทรียค่ะ นูเทรียเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่คล้ายๆหนูเด้อค่ะเด้อ กำลังเล่นน้ำค่ะตัวน้อยๆค่ะ นั่นตัวน้อยเล่นน้ำนั่นเห็นบ่เอาเอา <laughs> นั่นเสียบายอ่ะ อย่าเฮาลูกอย่าเฮา มันเอาบ่ได้ดอกปีน่ะ คิดว่าสิเอาได้ติลูก เบิ่งซื่อๆโอ้ยหนอ มาจ้ะพี่น้องมาเดินออกกำลังกายนำกันจ้ะเนาะปีนา